สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่ณยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานที่น่าสนใจ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ณยังวัดถ้ำเขากลวยณยังตำบลเขาแร้งอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีนะครับ เส้นทางที่เห็นตรงนี้นะครับก็เป็นเส้นทางที่ผมเดินทางขึ้นมาแล้วนะซึ่ง เป็นเส้นทางที่ไม่ได้สูงชันมากครับทางวัดเองก็อำนวยความสะดวกในเรื่องราวของการสร้างบันไดเอาไว้ให้ ผู้ที่สนใจได้ขึ้นมาเที่ยวชมกัน นี่นะครับพื้นที่บริเวณโดยรอบซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับเขาเล่าว่าในอดีตก็เคยเป็น พื้นที่ที่เคย เป็นเส้นทางรบ ในสมัยช่วงที่ไทยยังรบกับพม่าในช่วงของสงครามเก้าทัพนะครับ อีกทั้งยังเคยมีเรื่องเล่าที่ว่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับเคยใช้สถานที่แห่งนี้ในระหว่างที่ท่านเดินทางธุดงค์นะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยากให้เพื่อนๆได้ลองมาเที่ยวชมกัน เดี๋ยวเราจะร่วมเดินทางกันไปสำรวจพื้นที่ถ้ำนะครับก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะในส่วนนี้ก็จะเป็น พื้นที่ที่มีการทำเป็น ห้องตรงนี้เอาไว้นะก็ จะบอกว่ามีในส่วนของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อย่างองค์พระนอนนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่รวมถึงพื้นที่บริเวณถ้ำที่ ผมมาสำรวจคร่าวๆแล้วไม่ใช่เป็นถ้ำที่ใหญ่มากนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยที่จะบอกเพื่อนๆก็คือช่วงบริเวณ เชิงทางขึ้นก่อนที่จะขึ้นมาบน พื้นที่ข้างบนเนี่ย จะมีศาลซึ่งเป็น ศาลศักดิ์สิทธิ์นะครับของ ศาลเจ้าหมื่นมาลา ซึ่งเป็นศาลที่คู่กับ ม้าศึกศิลาศักดิ์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ผมจะเน้นย้ำในเรื่องของการให้ความเคารพสถานที่นะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเดินทางมาเที่ยวชมยังไงก็อยากให้ ทำความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่นะพื้นที่บริเวณ โดยรอบเนี่ยก็ ดู รกอยู่บ้างนะอาจจะเป็นเพราะว่าสถานที่แห่งนี้ไม่ได้มีคนมาเที่ยวมากสักเท่าไหร่ แต่ความน่าสนใจของพื้นที่นะครับก็ พอมองเห็นถึงธรรมชาติตามที่เพื่อนๆได้เห็นนะ สิ่งหนึ่งที่จะบอกถึง จุดที่ผมพอมองเห็นนี่นะ ผมพาไปดูใกล้ๆก่อน ตรงจุดนี้นะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ซึ่ง องค์ปั้นก็มีความชำรุดทรุดโทรมนะ แล้วก็มีความอันตรายด้วยอย่างหนึ่งคือบริเวณผนังถ้ำเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่า กล้องโฟกัสเห็นชัดแค่ไหนนะแต่ว่า มันเป็นรังของผมเข้าใจว่ารังผึ้งนะ เกาะอยู่ตามผนังถ้ำตรงนี้ไม่เท่าไหร่ แต่ตรงด้านบนเนี่ย ใหญ่มากคือผึ้งทั้งรังเลยอะ ฉะนั้นมาตรงนี้ก็ระมัดระวังหน่อยนะ ตรงนี้มีในส่วนของ รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ แต่ผมเห็นรังผึ้งแล้วผมหวั่นๆก็ ไม่อยากโฟกัสกับพื้นที่ตรงนี้มากเท่าไหร่นะ คือตรงนี้เป็นแค่จุดหนึ่งครับที่ ถ้าขึ้นมาบนบริเวณด้านบนเนี่ยคือเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นจุดที่สามารถชมวิวได้นะ รวมถึงอากาศในช่วงเวลาที่ผมเดินทางมาเนี่ยก็ไม่ได้ร้อนมาก เส้นทางบนพื้นที่ตรงนี้ มันยังเขียวแล้วก็มีต้นไม้มีอะไรเนี่ย ทำให้รู้สึก ปลอดโปร่งนะ ตรงจุดนี้ครับที่ผม จะพาเพื่อนๆมาชมอีกจุดหนึ่งบริเวณพื้นที่ของถ้ำ ลักษณะของถ้ำเนี่ยก็ ดูจากจุดทั้งสองจุดนะทั้งบริเวณตรงช่วงนี้นะแล้วก็ เส้นทางที่เป็นโพรงเข้าไปเนี่ยก็เป็นเหมือนกรวยเหมือนกันนะก็น่าจะเป็นชื่อเรียกของวัดแห่งนี้นะครับวัดถ้ำเขากรวย เดี๋ยวเราลองไปดูกับพื้นที่ข้างในกัน อ๋อตรงนี้นะ ข้างในนะเย็น เป็นถ้ำที่ไม่ได้ใหญ่นะแต่ว่า มันมีลมมีอากาศที่เย็น ยิ่งตรงพื้นที่บริเวณนี้นะ เป็นลักษณะของพื้นที่ปฏิบัติธรรมนะครับ มีองค์พระพุทธรูป แต่เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า ขออนุญาตนะครับ นี่นะพื้นที่ของ ถ้ำตรงจุดนี้ก็จะมีในส่วนของพระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่ตรงนี้เยอะมากนะ ซึ่งเข้าใจได้อย่างนึงว่าเป็นพื้นที่ปฏิบัติธรรมนะครับที่ ไว้ให้พระภิกษุนะครับได้ใช้พื้นที่นี้ในการ วิปัสสนา นี่นะโถงถ้ำก็ไม่ได้ ลึกหรือซับซ้อนนะครับก็เข้ามาจากพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยก็ ตันอยู่แค่บริเวณตรง จุดของ องค์พระ ที่บริเวณที่เห็นตรงหน้านี้นะครับ นี่นะมีการ จำลองรูปปั้นของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับที่เขาเล่าว่าครั้งหนึ่งท่านก็เคยผ่านมาที่บริเวณจุดนี้นะครับในช่วงระหว่างที่ท่านเดินธุดงค์นะ ตามที่เขาเล่าว่ากัน คือเป็นพื้นที่หนึ่งที่ผมรู้สึกว่า สงบ แล้วก็ รู้สึกได้นะว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ ด้วยความรู้สึกนะอาจจะเป็นเพราะผมอยู่คนเดียวด้วยหรือว่าอาจจะเพราะความเย็นของพื้นที่ถ้ำแต่ ถ้าเอาความรู้สึกที่ผมไปถ้ำหลายๆที่มานะที่เนี้ย รู้สึกสงบ กับบรรยากาศที่มันไม่ได้ดูน่ากลัวที่แบบว่าชวนขนลุกนะแต่ว่า มันเป็นบรรยากาศที่รู้สึกได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพื้นที่ถ้ำเนี่ยอย่างบริเวณผนังถ้ำเนี่ย ก็มีลายแปลกๆนะ ผมมองไม่ออกว่ามันเป็นลายอะไร แต่ลักษณะผมให้ความรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนยันนะ นี่ตามจินตนาการของผมนะมันเป็นเหมือนยันที่ สลักไว้บน ผนังถ้ำ เพดานถ้ำก็ไม่ได้สูงมากนะ ปากถ้ำก็เป็นลักษณะของ รูปทรงที่กรวยที่กำลังคว่ำอยู่ ในส่วนของไฟฟ้าคือที่นี่ไม่ได้ต้องเปิดไฟนะก็แสงสว่างก็เพียงพอที่จะทำให้มองเห็นบรรยากาศข้างในนะ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวกับบรรยากาศของความมืดนะครับ ถ้า สายบุญหรือว่าคนที่ชอบบรรยากาศความสงบเนี่ยก็นี่เป็นอีกหนึ่งถ้ำนะที่แนะนำ โอ้ด้านนอกนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะ ตรงนี้มีการระบุไว้ว่าโอ้โห สร้างเมื่อพ.ศ.แต่ว่าข้อความมันหายไปนะ เห็นเป็นเลข14ส่วนนี้นะลักษณะของความเป็นธรรมชาติที่เห็นตรงนี้ เป็นลักษณะของตะไคร่น้ำที่ บ่งบอกให้ว่าพื้นที่ตรงนี้มีความชื้นแล้วก็ มีความเป็นธรรมชาติอยู่นะ ตรงนี้เดินก็ต้องระวังหน่อยนะเพราะว่าพื้นที่มันเป็นตะไคร่น้ำนะครับมันอาจจะลื่นได้ แล้วก็เดี๋ยวย้อนมาดูตรงจุดนี้อีกรอบหนึ่งก็ เข้าใจได้ว่าเป็นพื้นที่ปฏิบัติธรรมนะครับเพราะว่ามันมีการสร้างพื้นที่ปรับปรุงพื้นที่ด้วยการเทปูนไว้แล้วนะ ขออนุญาตครับ นี่นะ มันเข้ามาเป็นโพรง เล็กๆ ผมสงสัยกับ หม้อนี้มากเลย <laughs> แต่ไม่กล้าเปิดนะ คือข้างในมันมีพื้นที่ของโกฏของ อะไรมากมาย อย่างพระพุทธรูปก็เป็นพระพุทธรูปที่ ดูไม่สมบูรณ์นะ แต่ตรงพื้นที่นี้ไม่รู้สึกอะไรเท่าบริเวณ จุดที่เป็น โถงพระพุทธรูปตรงด้านนอกนะ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูจุดหนึ่งนะครับ ในพื้นที่ของ ถ้ำเขากรวยที่อยู่บริเวณ ศาลานะ นี่นะที่เห็นเป็นหลังคาสีแดงๆ เนี่ยผมไปโฟกัสกับรังผึ้งเนี่ยไม่แน่ใจว่าเห็นป่ะสองรังเลยนะ ด้านบนนะ ผึ้งเยอะมาก โอเคครับมาถึงตรงจุดนี้นะเป็นบริเวณอีกจุดหนึ่งที่ จะบอกว่าก็มา สำรวจพื้นที่คร่าวๆแล้วเหมือนกัน ใครที่เดินทางมาก็ สอบถามทางที่วัดก่อนได้นะเผื่อว่า พื้นที่เขาจะล็อก ขออนุญาตครับ นี่นะพื้นที่ตรงนี้มีการบูรณะพื้นที่แล้วในการปูพื้นหินอ่อนนะแต่สิ่งที่ทำให้รู้สึกได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่บริเวณถ้ำนั่นคือองค์พระนอนแล้วก็ องค์พระพุทธรูปปางต่างๆนะที่อยู่ในพื้นที่ของถ้ำนี้ ก็มีโอกาสได้มาสวดมนต์ แล้วก็มานั่งสมาธิก่อนที่จะมาถ่ายคลิปเนี่ยนะก็ สงบสงบมากที่นี่ นี่นะองค์พระนอนท่าน ซึ่งถ้าเราเดินทางขึ้นมาจากพื้นที่บริเวณบันไดเนี่ย มันจะเจอกับประตูตรงนี้พอดี แต่อย่างที่กล่าวครับยังไงก็ สนใจมาเดินตามรอยมาเที่ยวชมก็สอบถามทางวัดก่อนแล้วกันเดี๋ยวเผื่อขึ้นมาแล้วทางประตูเนี่ยล็อก เข้าใจว่าน่าจะมีลิงนะ เลยต้องอาจจะล็อกเอาไว้ก่อน ตรงบริเวณนี้อีกจุดหนึ่งครับที่ มีการสร้าง องค์พระพุทธรูปไว้ เนี่ยตรงบริเวณนี้ที่ผมรู้สึก ขนลุกกับบรรยากาศนะคือ ปั้นของท่านได้น่าดุมากแต่ว่า ถามว่าบรรยากาศมันไม่ได้ขนลุกแบบน่ากลัวนะผมรู้สึกได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในพื้นที่ถ้ำนี้มากกว่า ยังไงสายบุญ สายเที่ยวที่แบบเดินทางมาราชบุรีเนี่ยอยากให้แวะมาที่ถ้ำแห่งนี้ กันนะ ผมจะบอกว่าผมเห็น ตรงจุดนี้ผมไม่แน่ใจว่าอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้คืออะไรอะ เฮ้ยเหมือนเขาอะเขาอะไรเนี่ย ไม่มีบอกด้วยนะ ตรงนี้แปลก ไม่แน่ใจว่าทำเองหรือว่า เป็นอย่างนี้ของมันอยู่แล้วเนี่ย เนี่ยนะอยู่ตรงใกล้ๆกับเนี่ยตรงเนี้ยผมตอนเข้ามาเนี่ยผมเห็นแล้วมันเป็นหลุม ที่ลึกลงไปอะนะ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นบ่อน้ำ เนี่ย มันเป็นหลุมลงไปลึกมากเลยนะ แต่ผมมุดเข้าไปได้ไม่สะดวกเท่าไหร่ เนี่ยมีร่องรอยของคนที่เอาเหรียญมาโยนนะ มองไม่เห็นนะ ขออนุญาตนะครับ พยายามจะมุดเข้าไปให้ดูนะ เนี่ยมันเป็นหลุมลึกมากอะ นี่คือผมต้องนอนราบเลยนะ เพราะว่า พื้นที่มันแคบแล้วมันต่ำ เนี่ยภายในถ้ำมันมี จุดน่าสนใจอยู่หลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็น พื้นที่ปฏิบัติธรรมที่อยู่ในโซนจุดแรกนะ องค์พระนอนแล้วก็ เนี่ยตรงจุดนี้ยิ่งแปลก นี่นะยิ่งความเป็นธรรมชาติของพื้นที่เนี่ย ที่นี่อยากให้มาครับ ทั้งบรรยากาศของความศักดิ์สิทธิ์นี่แน่นอนเลยคือ สัมผัสได้นะรวมถึงบรรยากาศของความสวยงามทางธรรมชาติด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจนะครับที่พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมกับอีกหนึ่งถ้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ เรียกได้ว่า อันซีนนะ มีหลายๆอย่างเนี่ยยิ่งเฉพาะหลุมเนี่ยผม จะว่าหลุมบ่อน้ำหรือว่า ผมก็ไม่แน่ใจอะ แต่รู้สึกว่าแปลกดี กับภารกิจวันนี้นะครับก็ครบถ้วนนะครับเพราะทุกที่มีเรื่องเล่า รอให้เรามาสำรวจฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็เข้าไปชมกับภารกิจอื่นๆภายในช่องข่าวละว่าได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ